สวัสดีครับ นี่คือรายการเรื่องหมูหมูกับผมมิสเตอร์หมูนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ภูแก่งรีสอร์ทนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เมื่อวานนี้มีโอกาสไปเที่ยวที่เขื่อนแก่งกระจานมานะครับ ก็สนุกมากเลยนะครับ ความสนุกของการเที่ยวเขื่อนแก่งกระจานก็อยู่ที่การนั่งเรือนะครับ จากหน้าเขื่อนผ่านน้ำ ไปสู่เกาะกลางเขื่อนนะครับ ชื่อว่า เกาะศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งก็จะมีสำนักวิปัสสนาธรรมด้วยที่ตรงนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูภาพเลยตั้งแต่ออกเรือไปเลยจนถึงเกาะแล้วก็ขากลับมานะครับ
การนั่งเรือชมทัศนียภาพอ่างเก็บน้ำเขื่อนแก่งกระจานแห่งนี้นะครับ เรือนำเที่ยวส่วนใหญ่จะเป็นเรือหางยาวนั่งได้ แปดถึงสิบ คน ราคาเรือนำเที่ยวขึ้นอยู่กับระยะทาง ซึ่งระยะทางในการนำเที่ยวก็ ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าอยากจะ ชมมากน้อยแค่ไหน ส่วนใหญ่ราคาประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
อ่างเก็บน้ำเขื่อนแก่งกระจานเป็นเขื่อนดินที่สร้างกั้นแม่น้ำเพชรที่บริเวณเขาเจ้าและเขาไม้รวกประชิดกันในตำบลสองพี่น้องอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีมีเกาะอยู่กลางอ่างมากมายค่ะประมาณได้ว่า สามสิบถึงสี่สิบ เกาะซึ่งก่อให้เกิดทิวทัศน์อันงดงามยิ่งและที่กลางทะเลสาบแห่งนี้จะมีเกาะอยู่เกาะหนึ่งรูปร่างเหมือนน้ำเต้าโผล่ขึ้นเหนือน้ำเรียกว่าเกาะศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป้าหมายในการนั่งเรือเที่ยวครั้งนี้ของกลุ่มเราก็คือที่นี่ล่ะค่ะ เกาะศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่ตั้งโครงการสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติเพื่อความสถิตสถาพรของแผ่นดินไทย สาขาเกาะศักดิ์สิทธิ์พระโพธิสัตว์แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี โดยจะนำสวดพระคาถาชินบัญชรเพื่อความเป็นสิริมงคลและยังมีความศักดิ์สิทธิ์แก่ผู้สวด นอกจากนี้ยังมีพระบรมสารีริกธาตุพระโมคคัลลาเพื่อให้เราได้สักการะบูชาอีกด้วยค่ะ
การเดินทางไปกลับสำหรับการนั่งเรือหางยาวที่นี่ถือว่าคุ้มค่าราคาเช่านะครับ เพราะใช้เวลานานมาก รวมแล้วคงประมาณสองชั่วโมงกว่าๆถึงจะได้
การมาเที่ยวเกาะศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ มีสิ่งหนึ่งที่ต้องทำให้ได้ก็คือการกินน้ำตาลสดกับกระบอกไม้ไผ่นะครับ อร่อยมากขอบอก
และที่ท่าเรือหางยาว ยังมีแม่ค้านำน้ำตาลสดใส่กระบอกไม้ไผ่ อันเป็นของดีของจังหวัดมาขายให้นักท่องเที่ยวได้ชิมรสยังไงยังไงก็อย่าลืมอุดหนุนด้วยนะครับ
เก็บตกอีกนิดนึงค่ะ ในเช้าวันต่อมากลุ่มของเราก็ได้มาเก็บภาพสวยๆกันบนสันเขื่อนกันอย่างสนุกสนาน ท่ามกลางแสงแดดที่สดใส คนไหนมากับคู่รักก็ถ่ายรูปคู่กันไป ในว่าเหมือนเป็นการซ้อมถ่ายภาพแต่งงานยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ ก็หวังว่าคงจะได้ภาพสวยๆกันไปทุกคนนะคะ
รักกันไม่แกล้งใจฉัน ใครกันเล่าจะมาเป็นคู่กันก็ใครกันเล่าจะเดินอยู่ข้างกัน จะมีบ้างไหมแค่ใครสักคน ที่ไม่มองข้ามคนอย่างฉันก็ใครกันเล่าจะคอยมาเถียงกัน ได้งอได้งอได้หึงกันทุกวัน มาทำชีวิตที่มันขี้เหร่ใจมีความรัก
ครับเป็นไงครับนี่คือความสนุกของการท่องเที่ยวเขื่อนแก่งกระจานนะครับ แล้วก็แถมอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ริมน้ำนะครับที่อยู่หน้าหน้า ภูแก่งรีสอร์ทนะครับ ก็เมื่อวานก็จริงๆแล้วก่อนที่จะเราจะไปเที่ยวเขื่อนกัน เราก็มีการ ล่องแพกันครับ ซึ่งก็สนุกนะครับ ถึงแม้จะเป็นระดับหนึ่งนะครับ ซึ่ง ไม่มีความรุนแรงอะไร แต่ก็มีความสนุกในตัวเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่คิดอะไรมากนะครับ เมืองไทยเรามีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับ มาให้ป่าห่มเราดีกว่านะครับ ดีกว่าให้ป่าคอนกรีตห่มเรานะครับ วันนี้รายการเรื่องหมูของผมนะครับ ก็คงจะปิดรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Four, three, two, one. โอเคไหมเธอ เรารักกันนะนับตั้งแต่นี้ไป ก็จะเรียกเธอที่รักและจะมีเพียงแต่เธอที่รักที่รักฉันรักเธอที่สุด จะหยุดที่ตรงนี้หยุดใจเอาไว้ที่เธอ จะรักเธอจะรักเธอจะรักเธอให้หมดทั้งหัวใจ Ready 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 หรือเปล่า ไม่อยากจะต้องรอแล้วเธอรู้ไหม Ready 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 to love ว่าจะไปด้วยกัน โอเคไหมเธอ เรารักกันนะนับตั้งแต่นี้ไป ก็จะเรียกเธอที่รักและจะมีเพียงแต่เธอที่รักที่รักฉันรักเธอที่สุด จะหยุดที่ตรงนี้หยุดใจเอาไว้ที่เธอ จะรักเธอจะรักเธอจะรักเธอให้หมดทั้งหัวใจ Oh yeah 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 oh yeah yeah yeah.